อะยังโคเมกายโย กายของเรานี่แล อุทางปาดาตลาเบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา อาโทเกสามัทกาเบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป ตาจะปริยันโต มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบปุโรนานาปการสะอสุจิโน เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆอาทิมัสมิงกายเย มีอยู่ในกายนี้เกสาคือผมทั้งหลายโลมาคือขนทั้งหลายนาขาคือเล็บทั้งหลายดันตาคือฟันทั้งหลายตาโจคือหนังมังสังคือเนื้อนาหารูคือเอ็นทั้งหลาย
อาทิคือกระดูก
ทั้งหลายอาทิมินชังเยื่อในกระดูกวากังม้ามหาได้ยังหัวใจ ยากะนังตามกิโลมะกังผังผืนปีหากังไต ปาภาสังปอนอันตังไส้ใหญ่ อันตังกุณังไส้น้อยอุดาริยังอาหารใหม่การิสังอาหารเก่ามาถะเกมาถะรุงยังเยื่อในสมองศีรษะปีตังน้ำดีเสมหังน้ำเสลดปุโบน้ำเหลืองโลหิตังน้ำเลือดเสโดน้ำเหงื่อเมโดน้ำมันข้นอสุน้ำตาวาสาน้ำมันเหลวเคโลน้ำลายสิงคานิกาน้ำมูกลาสิกาน้ำไข่ข้อโมตังน้ำมูลเอวมะยังเมกายโยกายของเรานี่อย่างนี้อุทางปาดาตลาเบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมาอาโทเกสามัทกาเบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป ตาจะปริยันโต มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบปุโรนานาปการสะอสุจิโนเต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆอย่างนี้แล